ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ประเทศ ด้วยการขออาราธนาบุญบารมี และอิทธิฤทธิบารมีของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ให้มาคุ้มครองปกป้องแคล้วคลาดปลอดภัยและเจริญก้าวหน้าในชีวิต ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน และคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม ได้เป็นประธานพิธีเททองปฐมฤกษ์ ณ วัดสวนขัน ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ด้วยพิธีอันเข้มขลัง ถูกต้องตามโบราณประเพณี พร้อมด้วยมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์จึงบังเกิดเป็นอัศจรรย์ โดยการรับรู้และอำนวยพรของเทพเทวดา พระอาทิตย์จึงพลัดทรงกรดเป็นที่ปลื้มปิติของผู้เข้าร่วมพิธี หนึ่ง เมษายน ในพิธีปลุกเสก ณ โบสถ์วัดสวนขัน อันเป็นต้นกำเนิดของวัตถุมงคลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่เป็นอมตะ ก็พลัดบังเกิดอัศจรรย์อีกครั้ง ด้วยเทพเทวดามาปะพรมน้ำมนต์เป็นน้ำฝนโปรยปลายพร้อมฟ้าร้องฟ้าลั่น และในเวลาเดียวกัน พระอาทิตย์ได้ทรงกฎจนเป็นที่ประจักษ์
เพราะการสร้างพระท่านคล้ายเนี่ยหลักสำคัญก็คือเพื่อพุทธบูชาการดูแลรักษาป่า เทือกเขาบรรทัดสนับสนุนการสร้าง สวนป่าปฏิบัติธรรมวัดเจริญสัมพันธ์ที่จังหวัดสุรินทร์ช่วยจัดสร้างสวนป่าปฏิบัติธรรมที่วัดสวนขันพ่อท่านคล้ายก็ดี หวังจะได้รับการเกื้อกูลจากพี่น้องประชาชนเท่าที่จะ ช่วยได้
วัตถุมงคลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ย้อนยุคที่ได้รับอนุญาตให้จัดสร้างตามรุ่นเก่าอมตะทุกประการ เราขอเสนอวัตถุมงคลพระพุทธคุณพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน รูปหล่อเนื้อโบราณนคร ผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์พร้อมโค้ดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อนำเลิกพร้อมโค้ดในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อทองแดงรมดำผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์พร้อมโค้ดในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รูปว่านใหญ่แบบโบราณในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรูปว่านเล็กแบบโบราณในราคา เก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท สนใจร่วมสร้างบุญบารมี ติดต่อสั่งจองได้ที่ทาง ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก และ เอส เอ็ม เอส สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 โดยพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรศัพท์แล้วทางเราจะติดต่อกลับไป ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ประเทศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสืบเจาะเกาะข่าวนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สาม มิถุนายนค่ะ พบกับคุณดอนแสงอรุณแสงอรุณนะคะ แล้วก็ดิฉันนาตยาอเนกธนเศรษฐ์ค่ะ
ครับก็เป็นข่าวสังคมอาชญากรรมนะครับอาจจะมาพ่วงกับสถานการณ์การบ้านการเมืองณปัจจุบันนี้ด้วยอะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับสังคมกับข่าวอาชญากรรมทุกวันนี้มันก็จะซ้อนกันอยู่อย่างนี้แหละนะคุณณัตยานะครับจับอาวุธสงครามมันก็เอ๊ะมาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับสถานการณ์บ้านเมืองเหมือนกันฉะนั้นแล้วติดตามข่าวนี้ก็จะได้ซึมแล้วก็เข้าใจกันไปด้วยทีเดียวนะครับวันนี้ผมขอขอย้ำกับท่านผู้ชมว่าพลาดไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าวันนี้ตอนค่ำเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการเผยแพร่ขอนแก่นโมเดลผ่านทางช่องห้า
อืม อืม
คือพูดง่ายๆว่าคสช.ก็จะเผยแพร่ขอนแก่นโมเดล
อืม
วันนี้มันมีความคืบหน้าของขอนแก่นโมเดลด้วยเหมือนกันเราก็จะประมวลให้ได้รับชมกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นในช่วงแรกคสช.เองก็เดินหน้าลุกในการประชุมในการทำความเข้าใจในการเปิดแผนนะครับในระยะต้นระยะกลางหรือว่าระยะปลายที่นำไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับเขาก็มีการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมแต่พูดถึงคสช.ก็จะพูดถึงกระบวนการของการเฝ้าระวังโดยเฉพาะกลุ่มต่อต้านการรัฐประหารซึ่งก็มีกิจกรรมออกมาอย่างต่อเนื่องพื้นที่หลักที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ยังเป็นพื้นที่หลักอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่ตลอดตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก่อนนี้แล้วนะคะที่ทางด้านของกลุ่มต่อต้านรัฐประหารก็มีการนัดชุมนุมกัน
ครับ
ตั้งแต่ที่บริเวณหน้าอมรินทร์ใช่ไหมคะคุณอุดร
ครับ
เสร็จแล้วก็มีการนัดหมายกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วย ซึ่งอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นของอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ที่มีกลุ่มต้านแล้วก็รวมถึงในส่วนของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นทหารแล้วก็ตำรวจที่พยายามเข้ารักษาพื้นที่นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตั้งแต่วันอาทิตย์มาอาทิตย์จันทร์อังคาร พอวันอาทิตย์เนี่ยคนเยอะวันจันทร์ก็เกรงว่าจะมีกลุ่มต่อต้านเหมือนกันก็เข้าไปรักษาพื้นที่ตอนวันจันทร์คุณหนุ่มจำได้ไหมคะที่บอกว่าโอ้ตั้งแต่ช่วงประมาณสามโมงก็เริ่มมีกระแสข่าวมาแล้วนะว่าอนุสาวรีย์ชัยปิดนะมีทหารเข้าไปคุมพื้นที่แต่ปรากฏว่าทุกอย่างก็เรียบร้อยไปตามปกติ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เมื่อวานนี้ก็เข้าไปดูแลพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ
ครับ อืม
ป้องปรามนะเรียนมองว่าอย่างนี้นะคะป้องป้องปรามไม่ให้ดีกว่าที่จะไปเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดเหตุอะไรรุนแรงขึ้นได้นะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ามาเรียนเห็นที่มีการถ่ายภาพลงทวิตเตอร์ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ห้างเซ็นเตอร์วันก็มีแมคโดนัลล์
ครับ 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 ครับ
ซึ่งแมคโดนัลล์เองเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะใช้เป็นที่นัดหมายกัน
อืม
มีประกาศของคสช.ไปติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามใช้เป็นพื้นที่ในการชุมนุมทางการเมือง
อืม
อืม
ครับ ก็เมื่อวานนี้เองเนี่ยนะครับก็มี
ค่ะ
การออกเผยแพร่เป็นใบปลิวนะฮะซึ่งเมื่อวานก็ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ที่บริเวณโดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยประกาศดังกล่าวนี้นะครับเป็นใบปลิวเล็กๆนะฮะขนาดพกพาได้โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติคืนความสุขให้กับประชาชนก็มีประกาศออกมาทั้งสิ้นเนี่ยมีสิบข้อด้วยกันหลักๆเนี่ยนะครับคุณณัฐยาครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีทั้งในเรื่องของชี้แจงเกี่ยวกับว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันมีความรุนแรงแล้วก็หยั่งลึกจากระดับประเทศไปถึงระดับครอบครัว ก็คือว่าจากภาคใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มเข้าไปอยู่ในครัวเรือนกันแล้วนะคะ
อืม ครับ
เรื่องของการใช้อำนาจการปกครองที่กระทำอยู่ในอยู่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งได้นะคะ รวมถึงเรื่องของแนวทางการเลือกตั้งในรูปแบบเดิมนั้นยังมีการต่อต้านอย่างกว้างขวางค่ะถ้าว่าเลือกตั้งไปแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นนะคะ ในส่วนของการชุมนุมทางการเมืองที่มีอย่างต่อเนื่องตลอด หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางทางความคิด ก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ของประชาชนโดยทุกหมู่เหล่านะคะ
ครับ
แล้วยังทำให้ประชาชนเนี่ยแตกความสามัคคีจนไม่อาจเกิดความปรองดองได้ แล้วก็ปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นยังมีคดีที่ค้างๆอยู่ในศาลจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รวมถึง
ครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายปกติค่อนข้างทำได้ลำบากบังคับใช้ไม่ได้ทุกกลุ่มนะครับทำให้เกิดความหวาดระแวงการบริหารราชการแผ่นดินห้วงที่ผ่านมาไม่สามารถกระทำได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของชาติและก็ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทุกระดับทุกนะครับตั้งแต่ประชาชนทุกระดับจนถึงรากหญ้ามีการล่วงละเมิดสถาบันตามประมวลกฎหมายยามาตรา
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งทางลับและเปิดเผยสร้างความไม่พอใจและก็เกลียดชังให้กับประชาชนโดยรวมเก้านะครับมีการปลุกระดมมวลชนที่มุ่งเอาชนะฝ่ายตรงข้ามโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เป็นหลักและก็ประเด็นสุดท้ายปรากฏชัดว่ามีการจัดตั้งและใช้กองกำลังติดอาวุธมาตระเวนด้วยอาวุธสงครามแล้วก็ทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากนี่คือสิบเหตุผลสิบประการที่เจ้าหน้าที่ได้สรุปเป็นเหตุผลของการทำรัฐประหารเอาไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะครับก็เป็นการสร้างความเข้าใจได้เอาสิบข้อนี่ลองไปตรองดูไปดูเหตุดูผลและทุกคนจะเข้าใจว่าเขามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องดำเนินการนะครับพูดถึงการชุมนุมปฏิบัติการอันนี้วันก่อนคนออกอาจจะออกมาเยอะแต่เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มน้อยลงเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมหรือว่าไปตรึงพื้นที่ได้มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็มีก่อนหน้านี้มีคนถูกควบคุมตัวไปหรือว่าบางคนก็ไม่สนใจนะครับว่าตำรวจเขาจะเอาจริงไม่เอาจริงยังไงเขาเอาจริงไหมตำรวจคุณณัฐยา
อ่า ค่ะ เอาจริงสิคะอย่างที่เราจะเห็นภาพก่อนหน้านี้นี่ที่มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ไปพ่นสีรถของทหารใช่ไหมคะอันนั้นก็ถูกควบคุมตัวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะคะแล้วล่าสุด
อ๋อ ครับ
ล่าสุดเองเพิ่งจะแถลงข่าวไปเมื่อตอนช่วงสายๆวันนี้เองนะคะ
ครับ
ก็เป็นเราจะเห็นภาพก็คือว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ก็เป็นรถคันดังกล่าวที่โดนพ่นสเปรย์ด้วยเนี่ยนะรถฮัมวี่คันนั้นครับ
อ่าเป็นรถทหารนั่นแหละอ่าคือช่วงชุลมุนชุลมุนกันเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเห็นตามภาพนั่นก็คืออาการไปปล่อยลมยางรถทหาร
อืม
ใช่ไหมคะแล้วทุกคนก็มองเหมือนกันแหละแต่ทางด้านของผู้ชายคนนี้นะคะที่
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปจับกุมตัวได้เนี่ยแล้วก็มีการแถลงข่าวไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะซึ่งเจ้าตัวเองบอกว่าไปร่วมชุมนุมจริงนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเกิดพอชุมนุมปุ๊บมันมีอารมณ์ร่วมด้วยแล้วก็ที่เห็นในภาพเนี่ย
ครับ
ตัวเองไม่ได้ปล่อยไปทำท่าเฉยๆเขาบอกอย่างนี้
อ๋อไปทำท่าเฉยๆไม่ได้ปล่อยจริง
<laughs> ไปทำท่าเฉยๆ
อ๋อไปทำท่าให้คนอื่นเขาถ่ายรูป
ใช่แต่ผู้สื่อข่าวเราบอกว่าอ่ะ
อ้าว ครับ
แต่ทำ
ก็ว่ากันไป
ทำท่าเฉยๆทำไมมีเสียงเหมือนลมยางออกมานะอย่างนั้น
อ้าวนั้นก็ว่าไปนะครับต้องติดตามกันนะท่านผู้ชมฝากย้ำจริงๆว่าใครที่ไปชุมนุมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับรองผบตรดูงานด้านความมั่นคงเนี่ยนะก็ย้ำเลยนะครับบอกว่ายังไงก็คงจะต้องดำเนินการเอาผิดกับคนที่ฝ่าฝืนการชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายบังคับใช้กฎอัยการศึกอย่างเคร่งครัดหากพบผู้ใดฝ่าฝืนจับกุมทุกกรณี
อืม
และจะส่งตัวขึ้นศาลทหารนะครับ
ใช่ค่ะ
และจะส่งตัวขึ้นศาลทหารนะครับอันนี้ย้ำเลยนะท่านผู้ชมครับ
ก็ อย่างทางท่านท่าน สมยศเองนะคะท่านพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าการชุมนุมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้วก็ไม่มีการใช้รัฐธรรมนูญไม่มีรัฐธรรมนูญอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำ
ครับ
กฎอัยการศึก
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูพฤติกรรมนะคะว่ามีลักษณะในการต่อต้านรัฐประหารหรือเปล่านะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับการต่อต้านการแสดงออกก็จะเป็นการถือป้ายการชุมนุมรวมตัวนะครับถือป้ายเรียกร้องชัดเจนแต่พักหลังๆนี่เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าเขาจะกดดันหรือว่าเอาจริงเอาจังกับคนที่ถือป้ายแล้วก็ไปชุมนุมเนี่ยนะครับเขาเลยเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะฮะ
ค่ะ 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 อืม
เปลี่ยนรูปแบบใหม่มากลายเป็นยืนนิ่งๆแล้วก็ชูสามนิ้ว
อืม
ยืนนิ่งๆแล้วก็ชูสามนิ้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าทีมงานมีภาพลองลองขึ้นดูนะฮะชูสามนิ้วนะครับ
ชู ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ สัญลักษณ์คืออะไรเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ติดตามดูภาพยนตร์หรือติดตามดูในเรื่องของการต่อต้านนะครับเผด็จการต่างๆเนี่ยก็จะมีการแสดงสัญลักษณ์แบบนี้ในประเทศฝั่งตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของอ่า
ค่ะ ค่ะ เป็นภาพเมื่อตอนวันอาทิตย์ที่บริเวณ เทอร์มินอล
ครับ
นะคะที่อโศกนะคะถ้าหากว่าเดี๋ยวยังไงหาภาพเจอแล้วเดี๋ยวยังไงจะขึ้นนะคะ
ครับ อ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขึ้นให้ดูนะครับเสร็จแล้วมันก็มีกลุ่มบุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยนะฮะที่ปรากฏเป็น
ค่ะ
คุณหน้าคุณตาที่เรารู้จักอย่างดีก็เริ่มมีการเผยแพร่ภาพนี้เหมือนกันอย่างคนแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ คนนี้เพิ่งจะถูกรายงานตัวไปเนี่ยนะฮะเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับพร้อมด้วยใครโด่ง อรรถชัย
ค่ะอันนี้ก็ เป็นแนวร่วมคนเสื้อแดงด้วยเหมือนกันนะคะที่ออกมาแสดงสัญลักษณ์เหมือนกับทางด้านของแนวร่วมคนอื่นๆที่ออกมาต่อต้านรัฐประหารนะคะอย่างที่เห็นในภาพนี้ค่ะก็คือนายณัฐวุฒิใสเกลือนะคะเลขาธิการนปชแล้วก็นายอรรถชัยอนันตเมฆนะคะก็แสดงภาพชูสามนิ้วนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นแวบๆนะคะ
ครับ เมื่อสักครู่ที่เห็นแวบๆใครอ่ะ
ค่ะ อันนั้นก็อันนี้รู้จักกันดีน้องอุ้งอิงนะคะคุณ
อ๋อ
แพทองธารชินวัตรนะคะเป็นลูกสาวคนเล็กของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะก็กำลัง
ครับ ก็แสดงสัญลักษณ์นี้แบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
พอตัวเองเป็นลูกชายลูกสาวของคุณทักษิณนะฮะ หัวแก้วหัวแหวน
ค่ะ
พอโพสต์ข้อความออกมาแบบนี้ก็สนั่นโซเชียลเลย ก็มีหลายๆคนออกมาคอมเมนต์และออกมาต่อว่าต่อขาน
อ่า ค่ะ
รวมถึงคนนี้ด้วยสินใจเปล่งพานิชคุณณัตยา
อืม ค่ะ ค่ะทางด้านของคุณสินใจเปล่งพานิชนะคะก็มีการเขียนในเอ่อเป็น Facebook นะคะเขียนใน
ครับ
Facebook ด้วยเหมือนกันมีการโพสต์ข้อความเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีกลุ่มที่ออกมาชูสามนิ้วทำลายชาตินะคะท้าบอกว่าถ้าแน่จริงให้ออกมาพูดเลยนะคะว่าจะเอานำเอาทักษิณเอาทักษิณเอาเสื้อแดงนะคะแล้วก็บอกว่าตนเองเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันในข้อความอันนี้นะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
คุณถ้าถ้าเกิดว่าใครเห็นในโซเชียลก็เข้าใจได้
ครับ ก็คงจะเข้าใจได้นะครับเอาละครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็ นี่ก็เป็นประมวลในช่วงแรกให้เห็นถึง
ค่ะ อืม
กิจกรรมถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ออกมาต้านนะครับ
ค่ะ
ก็ยังทำกันอย่างต่อเนื่อง สมบัติบุญงามอนงค์นะครับ ก็ออกมาไม่ออกมาเอง โพสต์ข้อความปลุกมวลชนอย่างเดียว
คือตอนนี้เนี่ย
แต่ตัวเองไม่ออกมานะ
ดิฉันว่าในส่วนของกลุ่มที่ออกมาต่อต้านเนี่ย น่าจะคิดได้ว่าเอ๊ะในส่วนของคุณสมบัติเนี่ย มีการนัดนัดหมายที่นู่นที่นี่แล้วทำไมตัวเขาเองไม่ออกมาอย่างนี้เนี่ย
หายไปไหน เออ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีขอนแก่นโมเดลให้ได้มาอัปเดตกันนะครับ น่าสนใจทีเดียวติดตามกันช่วงหน้าครับ